ผู้มีเกียรตินะคะ มาจากการบินไทย มหาลัยรามคำแหงนะคะ
ทำพิธีในการทอดไตรจีวรบังสุกุลในชุดที่สี่
มาจากที่อื่น
คณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นพ พัชรธนนนท์ ให้เกียรติเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนและคณะเจ้าภาพทำพิธีในการทอดไตรจีวรบังสุกุลชุดที่สี่ ขอเรียนเชิญครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นพพัชรธนนนท์
บางวันที่ไปเอาภูเก็ตไปบ้านหาแนว บ่ได้จะได้ไปหมู่
บัดนี้ตัวแทนท่านผู้มีเกียรติและญาติทั้งสี่ท่านให้เกียรติออกมารับไตรจีวรบังสุกุลและได้ทำพิธีในการทอดไตรจีวรบังสุกุลทั้งสี่ชุดไว้เป็นที่เรียบร้อยโอกาสนี้10
เดี๋ยวจะเอารถไปเองยายจะไปเอารถไปเอง เดี๋ยวขอเดี๋ยว แลกไลน์กันก่อน จะไปแอว
นิ้วของคณะเจ้าภาพนั้นขอยกขึ้นประนมก้มกราบนิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าประธานสงฆ์รองประธานสงฆ์สี่รูปเป็นองค์พิจารณาไตรจีวรบังสุกุลขั้นตอนที่หนึ่งขอกราบนิมนต์ครับ
ลาตลาดสักเดือนนี่ก่อน <laughs> ลาตลาด ไป
ของที่เอาแบบไปอีสานไปได้
ไปกับผัวไปกับผัว เดี๋ยวมันจะขับรถเอง <laughs> มันขับแล้ว สาธุ
ไปไทยไปรับไป
แต่ก่อนอันนะเดี๋ยวนี้ขี้ข้านจะตายบ้านยังออกเลย
ใต้นี่นะ
สาธุค่ะ พิธีสุดท้ายของทางศาสนาแล้วนะคะ อีปีใครรักขนาดเบย
ของได้ เคยละกะ
สาธุ